สดีครับผู้ชมครับผม วันนี้เราก็มาลงพื้นที่
รวย รวย รวยผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทองใบหยก
บ้านทุ่งโฮงครับผมบ้านทุ่งโฮง แล้วบ้านห้วยพึ่งบ้านห้วยพึ่งใกล้ๆกับบ้านทุ่งโฮงซึ่งวันนี้ก็มา
เห็นผลทันใจใช้เพียงไม่
พ่อผมพ่อผม
สวัสดีครับ
กี่ยกต้องกิ่งทองใบหยก
อ่าสวัสดีครับพ่อผมครับสวัสดีครับพ่อผม นาที่บ้านไปทั้งหมดกี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
คุณภาพกำไร
อันนี้ก็ได้ประมาณ
งาม
ตอนนี้ก็ได้สักยี่สิบวันเนาะ
พอยี่สิบวันก็
กิ่งทองนาโนเอนไซม์พืชแข็งแรงโต
ปกติเราจะใส่ปุ๋ยกี่วันครับพ่อ พ่อผมนะ
ไม่ไม่ก่อนก็ประมาณนี้แหละแต่ว่า
ประมาณยี่สิบวันยี่สิบห้าวันนะ
เออครับตอนตอนนี้ผมก็รอว่ารอรอปุ๋ยตัวใหม่มา
อ๋อรอปุ๋ยต่อมาอยู่
นี่แหละมามาทดลอง
อ๋อครับผมตอนนี้กำลังรอปุ๋ยอยู่ปกติก็จะใส่ประมาณยี่สิบวันนี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ตอนนี้ที่ปลูกนี่ก็สี่ไร่
อ๋อสี่ไร่เนาะ
สี่ไร่อยู่ แล้วก็ตรงนี้สิบไร่ตรงนี้มันมันเล็กอยู่
อ๋อ ปกติเราไร่ละเกวียนได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับ
พอได้อยู่เพราะว่าข้าวดีดข้าวเด้งหญ้าวัชพืช
ครับ แต่ว่าต้อง เออครับ
มีไหม
มีมีครับมี
อ๋อมีเหมือนกันนะ
ผมครับมี
อ๋อ
ตอนตอนนี้ผมเห็นพี่หนานว่ามันได้ปุ๋ยตัวใหม่มาเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าปุ๋ยของเราเป็นแร่ภูเขาไฟ
อยากจะทดลอง นั่นน่ะ
มันจะช่วยในเรื่องการเขาเรียกว่าทำให้ดินร่วนซุยฟูพวกเชื้อราในดินหรือพวกวัชพืชมันจะไม่ค่อยขึ้น
เจริญเติบโตเนาะ แม่น
ครับผมเพราะว่าการที่พืชเราข้าวมันมันจะได้สมบูรณ์หรือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องเกิดจากที่หนึ่งไม่มีข้าวดีดไม่มีวัชพืช
ครับ
แล้วก็ข้าวแตกกอดีครับผม
ครับ เนี่ย
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ล้อปุ๋ยได้ป่า <laughs> เออดินถ้าเอาเคมีมาใช้เรื่อยๆมันก็เป็นที่ไอ้นะ
ใช่ตอนนี้รอปุ๋ยอยู่ อ่าใช่เพราะว่าเราผ่านการทำมาเป็นสี่สิบห้าสิบปีแล้วนะเพราะนั้นเราไม่เคยเติมแร่ธาตุสารอาหารลงไปในดินเลย
ครับปุ่นอ่ะ ครับ
มันก็ทำให้ดินขาดธาตุอาหาร
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งบางทีเราใส่พวก
เอาหมูหุ้งเรียกปุ๋ย
พวกยูเรียพวกสารเคมีลงไปนะมันทำให้ดินเสื่อม
นะมันสะสมเนาะ
ครับสะสมไปเรื่อยทำให้ดินเป็นกรดพอเราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยมันก็จะไม่กินเขาเรียกว่าข้าวไม่กินปุ๋ย
สะสม มันเปรี้ยวดินอย่าง มันเป็นดิน มันเปรี้ยวแล้วมันแข็ง
ใช่ใช่ข้าวไม่กินปุ๋ยครับผม
ดินมันเปรี้ยวมันแข็งนะ
อืมครับครับเพราะนั้นก็ดินดินจะแน่นดินตึงดินเป็นกรดด้วย
ดินมันเปรี้ยวมันแข็ง แน่นดินเป็น กดเป็นก้อน
ครับก็ทำให้ข้าวไม่แตกกอ
อ่าแล้วก็เข้ากระแดงติ๊กๆอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
ครับนี่ถ้าเขาได้ปุ๋ยตัวนี้มาเนาะ
ครับมันจะทำให้
มาแก้
ข้าวแตกกอดี
เอ่อมาเข้าเอามาแก้
แล้วข้าวเขียวไปตั้งข้าวเขียวไปตั้งด้วยแล้วก็พวกเพลี้ยหนอนแมลงจะไม่มารบกวนเลย
เอามาแก้ แม่นเอามาแก้ดินที่มันเป็นเป็นเปรี้ยวดินเปรี้ยวดินเป็นกรด
อ่าดินเปรี้ยวดินเป็นกรดครับผมจะปรับให้เป็นกลางเลย
ดินเป็นก้อน อ่ามันก็เป็นร่วนซุย
อ่าตอนนี้ก็จะร่วนซุยอืม
ถ้ามันร่วนซุยแล้วก็นี่ก็เข้าเขาก็ หาอาหารกินได้ไงหากนี้
อ่ารากก็จะชอนชัยหาหาได้ยาวขึ้น
คราวนี้เขาจะมาคราวนี้เขาก็จะมาสาธิตกันละทดลองแต่ละ
อ่า
เอาปุ๋ย
คือตอนนี้คือคือก่อนใช้แล้วพ่อเนาะก่อนใช้อ่า
อ่าครับครับผมจะเอาอันปุ๋ยหัวหน้ามา
ตอนนี้เรามามามาดูก่อนว่าก่อนใช้มันเป็นอย่างนี้ครับผม
หนึ่งลูก ครับนี่นี่นี่ก่อนใจเขามันจะเป็นที่
เนี่ย อ๋อ
แล้วกับนี่เขาปุ๋ยหนึ่งลูกเขาก็จะใช้
ครับ
ใช้หนึ่งใช้หนึ่งไร่ใช้หนึ่งไร่
ใช้หนึ่งลูกครับผม เราใช้
เนี่ยใช้หนึ่งสองสองให้
นี่เราใช้แปลงนี้ แล้วแปลงข้างหน้าโน่นครับผมสองแปลง
เออ นี่มาถึงที่
ไม่ถึงไม่ถึง
อันนี้ก็ประมาณสักสองงาน
อ่าสองงานพอไร่หนึ่งมันสี่สี่งาน
อ่ะแม่นแม่น
สี่งาน
เนี่ยผมว่าจะจะเออจะเยอะ
ระยะไปสามสามล็อกแล้วพ่อนะ
เออสามล็อกมัน
อ่าสามล็อกเลย
มันนั้นจะได้ดูง่าย
อ่าจะได้ดูง่ายดูง่าย
หนึ่งสองสามล็อกเนี่ย
อ่าสามล็อกสามล็อกถึงไร่ไหมเนี่ย
เอาหนึ่ง ถึงอะกำนี้ถึงอะ
เอาไร่หนึ่งนะ
เออกำนี้เขาก็ใช้ปุ๋ยหนึ่งแกนแล้ว
รวย
เอาหนึ่งแกน
ก็ยูเรียสามกิโลสี่กิโล
รวย รวย
เอาสักมาสัก
ผสม
ผลผลิตสวยต้องใช้กิ่ง
ห้ากิโลก็ได้หรือสักสิบกิโล
ผมเอามาละ
แล้ว
ทองใบหยก
เดี๋ยวนี้พร้อมจะใส่ละ
จะใช้วันนี้เหรอ
จะใส่เดี๋ยวนี้เนาะ
เห็นผลทันใจ
อ๋อเตรียม
เดี๋ยวเออ
ใช้เพียงไม่กี่ยก
มาแล้วใช่ไหม
ต้องกิ่งทองใบหยก รวย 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 ผลผลิตสวยต้องใช้กิ่งทอง